ผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กิน เราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ ตัดเส้นทางมัน
ไม่ให้ไปเลี้ยงมันฮะ
มันไม่มีอาหารกินเนี่ย
ครับมันก็ค่อยๆยุบ
เป็นขบวนการตรงนี้น่าสนใจมาก ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งในวงการของการวิจัยเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยนะ
ครับ
มะเร็งเนี่ยมันเก่ง เก่งคือหมายความว่ามันพอมันโตใหญ่โตปุ๊บมันต้องการอาหารเยอะใช่ไหม
ครับ
มันปล่อยสารตัวหนึ่งไปกระตุ้นเส้นเลือดให้งอกเส้นเลือดมาที่ตัวมันพอก้อนมันเล็กแล้วมันค่อยๆใหญ่ปุ๊บมันก็กินอาหารเยอะมันก็ค่อยๆปล่อยสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า VEGF คือ Vascular Endothelial Growth Factor ส่งไปแล้วก็เส้นเลือดที่ใกล้ๆมันก็งอกงอกงอกเหมือนกับทำถนนมาหามันเหมือนกับเราไปอยู่ในป่า
ทำเส้นทาง
เราก็ต้อง ทำเส้นทางเอาอาหารการกินเอาออกซิเจนเอาเลือดไปให้มันกินมันก็โตโตโตขึ้นเทคโนโลยีตรงนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องตัดเส้นทางไม่ให้ไปเลี้ยงมันคือไม่ให้มีขบวนการ
ครับ
angiogenesis หรือขบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดขึ้นเพื่อที่จะไปเลี้ยงมันตรงนี้
ตัดตรงนั้น
ตัดตรงนั้นตรงนี้ผมสนใจมากเราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะลองแสดงให้เห็นในภาพของชีวิตเราก็เลยไปเอาไข่ฟัก สัก7-8 วันเรามาส่องไฟดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการงอกของเส้นเลือดเราดูดน้ำจากไข่ฟักออกจำนวนหนึ่งแล้วใส่สารที่มะเร็งมันผลิตขึ้นมาเข้าไปเปรียบเทียบกับไอ้ตัวที่ไม่ได้ใส่ปรากฏว่าเส้นเลือดมันงอกจริงๆมันงอกเยอะขึ้นจริงๆสารที่อะไรล่ะที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมา
มันทำโอเค
เราไม่ได้ใส่เซลล์มะเร็งนะ
แต่ใส่สารที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะสร้างถนนเส้นเลือดต่างๆใส่เข้าไปในไข่ฟัก
ถูกต้อง ถูกต้อง ใส่เข้าไปในไข่ฟักพอเอามาส่องกล้องดูเปรียบเทียบกับตัวแรกปรากฏว่าโอ้โหเส้นเลือดมันเพิ่มขึ้นเต็มเลยแต่พอทำกลุ่มที่3ใบที่3เนี่ยเราเอา สารจากเซลล์มะเร็งใส่ไปด้วย
ฮะ
แล้วก็เอาเซซามินซึ่งเป็นสารสกัด
จากงาดำเนี่ย
จากงาดำเนี่ยจริงๆแล้วทั้งงาดำงาขาวงาแดงมันมีหมด
มันมีหมด
ใส่เข้าไปปรากฏว่าเส้นเลือดมันกลับมาเหมือนเดิมคือมันไม่สร้างเส้นเลือดใหม่
ฮะ
มันก็เลยสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไอ้ก้อนใหญ่ๆมันไม่มีอาหารกินเนี่ยมันก็ค่อยยุบอันที่หนึ่งอันที่สองจากงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผมทำเนี่ย
ฮะ ฮะ
คืองานวิจัยที่ผมลองเอาแคปซูลเนี่ยไปให้คนกิน
ครับ
แล้ววัดปริมาณของสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าเป็น IL-2 เนี่ยที่อย.ที่อเมริกาให้การยอมรับเป็นยารักษามะเร็งขั้นสุดท้าย คือคุณ1 2 3 4ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดที่ผมเล่าให้ฟังฉีดสารตัวนี้เข้าไปแต่เข็มละ120,000แล้วต้องฉีด3เข็มสารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันสร้างขึ้นเองทำไมเราไม่ใช้อาหารหรือใช้สารอย่างหนึ่งเมื่อเรากินเข้าไปแล้วไอสารตัวนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้สารตัวนี้มันผลิตขึ้นเอง
ฮะ แทนที่จะดูดออกมาข้างนอกแล้วไปเพิ่มข้างนอกแล้วค่อยฉีดกลับเข้ามา
ฉีดเข้าไป
แล้วก็สร้างกันในร่างกายเรา
สร้างในร่างกายแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทำในร่างกายเราเนี่ยมันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์มันจะไม่มี overdose คือมันก็จะเพิ่มเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเก่งเซลล์มะเร็งมันเก่งจริงๆมันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่างพอเรา
ฮะ
พิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่าเราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ angiogenesis แล้วเราก็ ให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเขาเรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลล์มะเร็งให้มันทำงานได้เก่งขึ้นซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมีสาร IL-2 มากขึ้นเราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียงได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องแลบสิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียว
ครับ
เราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุ้นผิวบนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซซามินจริงๆซึ่งกลไกนี้เป็นกลไกสำคัญกลไกระดับยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์เราทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโทแล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่อธิบายได้
ว่ามันไปทำอะไร ก็ไปกินงาเยอะๆอย่างนี้แหละฮะอาจารย์
ผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนเขาเป็นขั้นตอนไหน อันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาไหม